Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี
Mysterious Podmass เล่าเรื่องลึกลับ สวัสดีครับ ผมบอสพกซอส ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการ Mysterious Podmass วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Dark Web ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเราไปทำความรู้จักว่า Dark Web คืออะไร แตกต่างจากเว็บทั่วไปอย่างไร และที่ว่าความรุนแรง ยาเสพติด อาวุธมีอยู่จริงหรือไม่ใน Dark Web ที่สำคัญอีกข้อนั้นก็คือ เมื่อเราเข้า Dark Web แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้าง Dark Web เป็นเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม ที่มีเนื้อหาความรุนแรง ผิดกฎหมาย ซึ่งถูกแบนไม่ให้ค้นหาเจอโดย Google โดยเว็บส่วนใหญ่จะมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในเชิงผิดกฎหมายต่างๆ เช่นฆ่าหมา ฆ่าแมว อวัยวะออกมา หรือการขายสิ่งผิดกฎหมาย ยาเสพติด อาวุธสงคราม ซึ่ง community เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับเว็บใต้ดินโดยเฉพาะ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาที่คุณเข้า dark web ก็เหมือนกับตอนที่คุณเข้าผับใต้ดินที่เข้าไปต้องคลุมหน้า ปกปิดตัวตนหมด ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครอยู่ข้างในในใบหน้า เพราะฉะนั้นเบราว์เซอร์ที่เราจะเข้าไปต้องไม่ใช่เบราว์เซอร์ปกติ Dark Web แตกต่างจากเว็บไซต์ทั่วไปอย่างไร เว็บไซต์มีประมาณ 3 ประเภท คือ Surface Web เว็บไซต์ที่เข้าถึงได้โดยทั่วไป เช่น Google Twitter Yahoo เว็บเหล่านี้จะสามารถเข้าหาได้ปกติ ส่วน Deep Web ผู้ทั่วไปจะไม่สามารถค้นหาเว็บไซต์เหล่านี้ได้ ค้นหาได้จาก Google หรือ Search Engine อื่น ๆ ได้ แต่ยังคงสามารถเข้าผ่าน URL ได้ตามปกติ โดยเว็บไซต์เหล่านั้นได้แก่เว็บไซต์ที่จำเป็นต้องล็อกอินก่อน หรือต้องมีเมลเป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารทางราชการ หรือว่าบันทึกการแพทย์ หรือว่ารายงานทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่เป็นข้อมูลลับขององค์กรนั้นๆ ขณะที่ Dark Web เปรียบเสมือนตลาดมืดออนไลน์ ไม่สามารถค้นหาได้จาก Search Engine หรือเบราว์เซอร์ทั่วไปอย่าง Google Chrome Firefox Safari อินเทอร์เน็ตได้เพราะว่าเบราว์เซอร์เหล่านี้สามารถมีตัวกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออก โดยห่างจากการเข้าถึง Dark Web จะต้องติดตั้งโปรแกรมเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่มีการเข้ารหัสระหว่างหัวและก็ท้าย และไม่บ่งบอกตัวตนข้อมูลส่วนใหญ่ใน Dark Web จะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เช่น การค้ายาเสพติด ค้าประเวณี หรือค้าอาวุธ แหล่งซ่องสุมแฮกเกอร์ต่างๆ อยู่ใน Dark Web เต็มไปหมด ในการเข้าถึง Dark Web ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่างที่อธิบายข้างต้นว่า Dark Web ไม่สามารถเข้าถึงผ่านเบราว์เซอร์อย่างเช่น Google Chrome หรือว่า Firefox Safari อินเทอร์เน็ตได้เพราะเบราว์เซอร์เหล่านี้จะมีตัวคัดกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แต่การจะเข้าถึง Dark Web ได้นั้นนะจะต้องติดตั้งโปรแกรมเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่มีการเข้ารหัสระหว่างหัวและท้าย เน้นการปกป้องความเป็นส่วนตัว ไม่บ่งบอกตัวตนของผู้ใช้งานในโลกออนไลน์ โดยการซ่อน IP address ของผู้ใช้ สามารถเลี่ยงการถูกเซ็นเซอร์ออนไลน์ได้และทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ที่โดนบล็อกได้ ผมเตือนเลยนะครับว่าอย่าเข้าเว็บ Dark Web เป็นอันเด็ดขาด เพราะ Dark Web อันตรายกว่าที่คุณคิดนะครับ เตือนที่ผู้ที่จะคิดอยากจะเข้า Dark Web เลยนะครับ อย่างแรกที่ต้องระวังก็คือแฮกเกอร์สายมืดที่รวมตัวกันอยู่ใน Dark Web เมื่อเข้าไปดูคอนเทนต์ใหม่ ไม่เหมาะสมพลาดท่าส่งอีเมล ที่อยู่หรือ contact ต่างๆ ทั้งที่เครื่องไม่มีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก็เสี่ยงที่จะโดนแฮกเกอร์มืออาชีพ ตามหาตัว หรือแฮกเข้าเครื่องเพื่อใช้เครื่องของเราเป็นฐาน ในการโจมตีหรือทำอะไรอย่างอื่น ซึ่งตัวเราเองก็มีความเสี่ยงงานเข้าโดยไม่รู้ตัวก็ได้ นอกจากแฮกเกอร์แล้วคนที่เข้า dark web ยังมีอินเตอร์โพลตำรวจ คอยเฝ้ามอนิเตอร์สิ่งเหล่านี้อยู่ ถ้าไปมีปฏิสัมพันธ์สิ่งของผิดกฎหมาย หรือทำอะไรโดยไม่รู้เท่าถึงการ ตำรวจอาจจะสาวมาถึงตัวเราก็ได้ ที่สำคัญที่สุด คอนเทนต์ใน dark web ไม่ใช่เรื่องน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ หากหมกมุ่นมากๆ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจได้ ผมเตือนเลยนะครับว่าอย่าเข้าเป็นอันเด็ดขาด Dark Web นะครับจะใช้เงินบิตคอยน์มาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนด้วยเงินดิจิตอลตรวจสอบเส้นทางการเงินแทบจะไม่ได้เลยนะครับสำหรับการตลาดบน Dark Web นะครับจะใช้เงินดิจิตอลนะครับอย่างเช่นบิตคอยน์มาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน เช่นจ้างให้กระทำความรุนแรง ซื้อขายยาเสพติดอาวุธเป็นต้น เพื่อไม่ให้สามารถติดตามเส้นทางการทำธุรกรรมได้ ว่าใครเป็นผู้จ่ายเงิน ใครเป็นคนรับเงิน เงินสะพัดในวงการ dark web ก็ค่อนข้างเยอะ ต่างชาติเวลาจ่ายเงินค่าเงินสูงกว่าเมืองไทยมาก และเมื่อมีคนพร้อมจ่ายก็มีคนไปทำมา เพื่อที่จะแลกกับเงิน แต่จะประเมินเป็นตัวเลขก็คงจะยาก เพราะเงินดิจิทัลไม่สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ Dark Web เป็นเครื่องมือของคนที่เป็นพวกกลุ่มวิปริตหรือธุรกิจมืด Dark Web มักจะขายคอนเทนต์ที่ไม่น่าอภิรมย์เช่นการทรมานสัตว์ หรือการกระทำที่เข้าข่ายซาดิสหรือการชำแหละแมว การทรมานสุนัข การขายของผิดกฎหมาย ซึ่งในประเทศไทยมีกฎหมายในการควบคุมดูแล และการที่เข้าไปดูคอนเทนต์ไม่เหมาะสม ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายได้ ไม่คุ้มกับการที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องของพวกนี้เลย ยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าหากเราเห็นเขาขายยาเสพติดกันอยู่ คุณจะเดินเข้าไปดูไหม หรือเขากำลังชำแหละสัตว์กันอยู่ คุณจะไปมุ่งดูกับเขาหรือไม่ ผมว่าถ้าเป็นคนปกติเขาคงไม่อยากไปดูหรอกครับ ผมว่าเอาเวลาไปดูคอนเทนต์จรรโลงน่าสนุกผ่อนคลายดีกว่ามั้ง สำหรับผมนะครับ ใน Dark Web นะครับก็จะมีสิ่งผิดกฎหมายเต็มไปหมดนะครับ เราอย่าคิดที่จะไปลองดูเลยครับ ไม่ว่าจะมีการฆ่าคน การรับจ้างฆ่าคน การข่มขืนคนแล้วก็ถ่ายคลิปลงมาเพื่อจะแลกเงิน หรือแลกบิตคอยน์นั่นเอง หรือจะมีขายของสิ่งแปลกๆนะครับที่มาจากคนตาย หรือแฮกเกอร์เก่งๆ ระดับโลกที่เขาไม่สามารถเปิดตัวตนของเขาได้ ก็อยู่ใน Dark Web เช่นกันนะครับ ใน Dark Web เนี่ยครับมีธุรกิจเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะมีการจ้างแฮกเกอร์ไปล้วงข้อมูล ไปเจาะจงเว็บไซต์ต่างๆ หรือจะเป็นองค์กร หรือจะเป็นระดับประเทศแฮกเกอร์เหล่านี้ก็เคยทำมาหมดแล้ว แล้วซึ่งแฮกเกอร์เหล่านี้จะไม่มีการเปิดตัวตนของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งเลยนะครับของ Dark Web แฮกเกอร์ระดับนี้แล้วนะครับ เราอย่าไปคิดที่จะลองเข้าเว็บไซต์นี้เป็นอันเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่งั้นคุณอาจจะเป็นคนร้ายในคดีต่างๆ เลยก็ได้นะครับ ทุกวันนี้นะครับก็จะมีคอนเทนต์มากมายเกี่ยวกับ Dark Web เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของผิดแปลกๆ ผิดต่างมนุษย์ สิ่งแปลกๆที่เราไม่เคยเจอ หรือจะเป็นกล่องสุ่มที่คนยังนิยมเปิดกันอยู่นะครับ Dark Web เป็นเว็บไซต์ที่โหดกว่าที่คุณคิดนะครับ ทั้งฆ่าโรคจิตต่างๆ มากมายเต็มไปหมดฆ่าเพื่อเรียกเงินทุกอย่างทำได้เพื่อเงินเท่านั้น ในทุกวันนี้ก็จะมีเว็บไซต์ที่ไม่ดี และก็มีเว็บไซต์ที่ดีนะครับ ที่ดีในทางที่นี้ก็คือถูกกฎหมาย ส่วนที่ไม่ดีก็คือทางผิดกฎหมายนะครับ ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามกันเลย ผมแนะนำสุดๆเลยนะครับ ว่าอย่าเข้าเลยนะครับเว็บ dark web เนี่ยครับฟังผมก็พอแล้วครับว่าผมที่ผมเล่าไป แค่ผมเล่าไปผมก็ยังหลอนเลยครับ มันเป็นเว็บที่น่ากลัวจริงๆครับ น่ากลัวกว่าที่คุณคิดแน่นอน ไม่ใช่แค่คุณเห็นแค่ภายนอกแค่นั้น แต่ภายในมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งคนภายนอกไม่สามารถรับรู้ได้เลย ถ้าเราสนใจในเรื่องนี้จริงๆนะครับ เราก็ควรได้แต่ดูใน YouTube ต่างๆนะครับ อย่าคิดที่จะลองเข้าเว็บเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการอยู่ห่างจากเว็บพวกนี้ ไม่ใช่งั้นคอมของคุณอาจจะพังได้เลยนะครับ ผมเตือนแล้วนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเป็นในเรื่องของสุข 13 นะครับ ผมจะทำการเปิดหน้าเปิดกล้อง และทุกคนก็จะเห็นอารมณ์ จะเห็นเล่าเรื่องต่างๆ ใน คลิปต่อไปนะครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ